การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1เชียงใหม่จัดกิจกรรมโครงการบันทึกนักประหยัดตัวน้อย เพื่อให้เด็กและเยาวชนในภาคเหนือได้รับความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ให้แก่ครอบครัวและชุมชน โครงการบันทึกนักประหยัดตัวน้อยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นที่โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรณรงค์การประหยัดพลังงานให้ครูและนักเรียนได้รับรู้และสร้างความเข้าใจในการประหยัดพลังงานและช่วยกันลดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันเนื่องจากการผลิตพลังงานไฟฟ้าเป็นกิจกรรม Walk Rally แบ่งเป็นฐานความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มีการผลิตและการส่งการจัดจำหน่ายไฟฟ้าที่อันตรายกับการใช้ไฟฟ้าและการช่วยกันประหยัดพลังงาน
ที่ได้รับการอบรมแล้ว หนูมั่นใจว่าไฟที่บ้านหนูประหยัดขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ผมคิดว่าหลังจาก ได้รับการฝึกอบรม ผมจะใช้ไฟได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
ด้านนายวรินทร์ ศิษยานเรนผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต1เชียงใหม่กล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นตั้งแต่ปี
นอกเหนือจากนั้น ก็คือความประหยัด
2548 จนถึงปัจจุบันมีเยาวชนเข้าร่วมกว่าแสนคน
เยาวชนหรือนักเรียนเนี่ยหาก
ซึ่งโครงการนี้ไม่เพียงแต่เยาวชนนำความรู้ไปใช้เกิดประโยชน์แต่ตนเอง
ได้เข้าใจในสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ก็จะช่วยเหลือ
และครอบครัวอย่างมุ่งหวังให้เยาวชนนั้นเกิดจิตสำนึกในการประหยัดพลังงาน
เพราะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ย ภาวะโลกร้อนหรือภาวะเรือนกระจก ซึ่งทำให้โลกเราร้อนขึ้น
และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมอีกด้วย
เป็นผลกระทบที่ต่อเนื่องกันทั้งโลกนะหากเราไม่ พยายามที่จะ สร้าง ความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับเยาวชนรวมไปถึงชุมชนแล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน ส่วนร่วมที่จะทำให้การประหยัดพลังงานไฟฟ้าและรวมไปถึงลด อาการเรือนกระจก นะฮะ ก็ จะไม่เกิดผลมากเท่าที่ควรสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตระหนัก